มาถึงช่วงเสาร์อาทิตย์ที่เรารอคอยอีกแล้วนะฮะ แต่เสาร์อาทิตย์นี้ก็จะค่อนข้างแปลกจากเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านๆมานะ เพราะว่ายังเป็นเกมอุ่นเครื่องของพวกทีมชาตินะฮะ ดังนั้นไอ้พวกลีกยุโรปทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกลาลีกาเกาโชเซอิตาลีก็พักการแข่งขันไปก่อนนะฮะ ไม่มีฟุตบอลเตะก็ถือว่าเหงา ไปพอสมควรเลยทีเดียวนะฮะ อย่างฟุตบอลไทยก็ยังดีนะ เสาร์นี้มีนัดตกค้างครับมี สอง คู่นะครับผมมีราชบุรีครับเจอกับทางแบงคอกตอนหกโมงเย็นแล้วก็ตอนหนึ่งทุ่มเป็นคู่บิ๊กแมตช์เลย บี จี เจอกับทาง บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับถ่ายทอดสดผ่าน True for You นะครับผมใน YouTube เปิดดูได้เลยนะฮะก็ถือว่าเป็นบอลที่เอาไว้แบบแก้ขัดแก้เหงาในช่วงที่ฟุตบอลยุโรปไม่ได้เตะละกัน ทีมชาติไทยก็มีนะเจอกับทางนครปฐมยูไนเต็ดนั่นเองนะฮะก็ถือว่าอ่ะวันนี้มีฟุตบอลไทย ให้ได้ลุ้นกันในยามเย็นนะครับผมส่วนข่าวของแมนยูไนเต็ดเมื่อคืนนี้ เดี๋ยวก่อนไปพูดถึงข่าวแมนยูไนเต็ดนะก็เมื่อคืนนี้ทางพรีเมียร์ลีกเขามีประกาศรางวัลประจำเดือนกันยายนออกมานะฮะก็ต้องบอกว่าโอ้โห เอเวอร์ตันนี่คว้ารางวัลกันพึบพับพึบพับเลยทีเดียวนะฮะเริ่มตั้งแต่ผู้จัดการทีมนะครับผมคาร์โลอันเชลติปีนี้นี่ ทำทีมเอเวอร์ตันแบบมาเซอร์ไพรส์มากเลยนะอยู่ดีก็เป็นมามืดสี่นัด เริ่มมาของพรีเมียร์ลีกเนี่ยชนะรวดเก็บ สิบสอง คะแนนเต็มเลยนะฮะก็เป็นอันเช่นี่แหละที่คว้ารางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมประจำเดือนกันยายนไปแล้วก็สำหรับ <coughs> นักเตะยอดเยี่ยมฮะก็คงจะหนีไม่พ้นโดมินิก ไคเวิร์ตเลวินครับดาวซันโวของพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับที่ยิงไปหกประตูด้วยกันโชว์ฟอร์มได้ดีมากๆฮะ คือแม่งยิงทุกถ้วยจริงอ่ะยิงในพรีเมียร์ลีกหกลูกใช่ไหมยิงในคาราบาวครับยิงใน ฟุตบอลทีมชาติอังกฤษเมื่อคืนวันก่อนก็ยิงได้ก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีมากนะสำหรับเอเวอร์ตันนะครับผมอ่ะอันนั้นเป็นเรื่องทั่วไปครับกลับมาแมนยูไนเต็ดกันบ้างดีกว่าฮะเมื่อคืนนี้ เรียกว่าอะไรดีวะต้องเรียกว่าท่านมาคัสแรชฟอร์ดหรือเปล่าครับหลังจากที่ ทางอังกฤษครับเขาก็มีการมอบเครื่องราชอิสริยาภรณ์ครับให้กับมาคัสแรชฟอร์ดครับในเลเวลของ Member นะครับผม Member of the Most Excellent Order of British Empire นะฮะก็ ไอเครื่องราชของ ฝั่ง อาณาจักรบริติชของเขาเนี่ยราชอาณาจักรบริติชเนี่ยก็มีอยู่ห้าเลเวลด้วยกันแรชฟอร์ดเนี่ยได้เลเวลที่ห้าครับก็คือ เอ็ม บี อี ครับเป็นเลเวลของ Member เลเวลที่สี่เนี่ยจะเป็นเอ่อ เลเวลของ Officer ครับ โอ บี อี ครับคนที่ได้ไปที่เราพอคุ้นหูก็จะเป็นพวกแฟรงค์แลมพาร์ดโซล่าได้มั้งเจียนฟังโกโซล่าแล้วก็เดวิดเบคแฮมนะอะไรพวกนี้นะฮะเลเวลที่สามก็จะเป็นเลเวลของ Commander ครับ ซี บี อี เลเวลที่สองก็จะเป็น เค บี อี ครับ Knight Commander ครับพวกอัศวินทั้งหลายฮะก็พวกที่เรียกท่านเซอร์อะไรก็จะอยู่เลเวลพวกนี้แหละแล้วก็เลเวลสูงสุดก็จะเป็น จี บี อี ครับเป็น Knight Grand Cross นั่นเองนะฮะก็ถือว่า แรชฟอร์ดเนี่ยสร้างชื่อค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยในช่วงโควิดที่ผ่านมา เพราะว่าที่เกาะอังกฤษเนี่ยแรชฟอร์ดเป็นคนที่เหมือนไปพูดกับพวกนายกของอังกฤษในตอนนั้นนะครับผมพูดให้แบบระดมทุนเงินเนี่ยมาช่วยกับผู้ยากไร้ผู้ที่ประสบปัญหากับโควิดในช่วงประมาณต้นปีที่ผ่านมาของอังกฤษครับก็เลยทำให้เนี่ยสิ่งที่แรชฟอร์ดมันทำความดีนะก็ส่งผลกลับมาให้ได้เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้น เอ็ม บี อี ครับก็เป็นชั้นที่ ห้า หรือชั้นต่ำสุดนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าได้เร็วนะอายุ ยี่สิบสอง เองก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดี ไปกันที่อีริกไบยี่มาดีกว่าโอ้โหไปเล่นฟุตบอลทีมชาตินัดแรกครับไอวอรี่โคสเจอกับเบลเยียมก็เจ็บซะอย่างนั้นที่ต้นขาครับที่เอ็น hamstring นะครับผมแต่ว่า <coughs> สโมสรกับไบยี่เนี่ยออกมายืนยันผ่าน อินสตาแกรม แล้วนะว่าก็ไม่ได้เจ็บอะไรมากมายครับเป็นเหมือนความล้าซะมากกว่านะฮะก็ยังมีโอกาสนะที่ไบยี่อาจจะกลับมาลงเล่นเกมทีมชาตินัดหน้าที่จะอุ่นเครื่องกับญี่ปุ่นฮะก็ต้องภาวนานะว่าอย่าให้ไบยี่เจ็บอะไรไปมากกว่านี้นะเพราะว่าตอนนี้ กลับมาพูดถึงกองหลังแมนยูเนี่ยมันเหลืออยู่ไม่เยอะแล้วนะหลังจากที่แมนยูเนี่ยปล่อยเดียโก้ดาโลไปให้เอซีมิลานยืมใช่ไหมปล่อยทางคริส สมอลลิงย้ายไปอยู่กับทางหมาป่าโรม่าแบบถาวรไปแล้วฮะตอนนี้ตัวหลักๆของแมนยูเนี่ยดูรายชื่อกองหลังนะ เอาเป็นเซนเตอร์ก่อนนะแบ็กซ้ายมันมีลุคชอมีเตเลสมาช่วยอยู่ละแบ็กขวามีวันบิซาก้านะฮะแล้วก็มีแบรนดอนวิลเลียมที่เล่นแบ็กขวาได้แต่เซนเตอร์ในสิตอนนี้มีแม็กควายที่ฟอร์มก็ กระท่อนกระแท่นนะไม่ได้ดีมากมายวิกตอร์ลินเดเลิฟพลาดก็บ่อยอีริกไบยี่เพิ่งหายกลับมาก็ไม่ได้เล่นแบบดี perfect เลิศเลอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับก็จะเหลือตัวหลักสามตัวแล้วก็มีหนึ่งตัวที่หายเจ็บเพิ่มขึ้นมานะคือไอ้เจ้าเอ็กเซลโตเซเบ้ครับก็ เท่ากับว่าตอนนี้มีตัวหลักๆสี่ตัวนะฮะแล้วก็มีดาวรุ่งอีกหนึ่งคนที่จะพอสอดเสริมเสริมขึ้นมาได้ก็คือไอ้เจ้าเทงเก้งเมนดี้ ผมอ่านผิดต้องขออภัยนะจำชื่อไม่ค่อยได้ก็ต้องภาวนาว่าสี่คนนี้อย่าให้มีใครเจ็บไปมากกว่านี้เลยแล้วก็ภาวนาโซชาอีกเช่นกันนะครับผมโซชาเนี่ยขอบ่นนิดนึงมันชอบบอกนะว่าแบบเอ้ยการที่มีนักเตะเยอะๆในทีมไม่ว่าจะเป็นพวก กองหลังเนี่ยมีเยอะแล้วครับผมกองกลางมีเยอะแล้วนะฮะเป็นเรื่องดีเพราะว่านักเตะแต่ละคนเนี่ยจะช่วยกันแข่งขันเอ่อเพื่อที่จะแย่งตำแหน่งฮะแต่คำถามคือเวลาที่เขาแข่งเพื่อแย่งตำแหน่งโชว์ฟอร์มให้ดีในสนามซ้อมมาแล้วโซชาเนี่ยเห็นคุณค่าของเขาให้โอกาสเขาบ้างหรือเปล่าครับผมบางทีเนี่ยโซชามักจะไม่ค่อยให้โอกาสนักเตะที่ฟอร์มดีๆครับมักจะยึดแบบพวกนักเตะที่ตัวเองชอบแล้วก็ค่าเหนื่อยเยอะๆนะอันนี้ในความรู้สึกผมนะฮะดังนั้น ในการกลับมาเตะพรีเมียร์ลีกในสัปดาห์หน้าเนี่ยที่เจอกับนิวคาสเซิลตอนตีสองเนี่ยถ้าโซชาเลือกนักเตะที่ฟอร์มดีๆมาลงสนามนะจะดีมากๆเลยฮะก็ต้องรอลุ้นกันว่าเกมหน้าแมนยูจะเก็บแต้มจากนิวคาสเซิลได้หรือเปล่านะฮะ